สวัสดีค่ะ นี่คือกิจกรรมต่อไปนะคะ ของเรา
เสียงเพลง
ฮะ
เสียงเพลง
ฮะ
เสียงเพลง
วันนี้พ่อคนดัง เสียงอันนั้นคือเสียงฝนนะ FC ค่ะ กิจกรรมต่อไปของครอบครัวเราก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เหยียบนะคะ เหยียบขาเหยียบแข้งให้ผัวเนาะ ว้า นี่เดจะชอบปวดขานะ ปวดทุกส่วนของร่างกายไม่รู้มันเป็นอหย่างเนาะนะคะ ได้ปะ ขานี่ปะ ตอนนี้เราก็เหยียบมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ยังบดีขึ้นเลยเนาะ น่าจะน้ำหนักไม่ถึงหรือเปล่า ท่านอนอย่างนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ โอ้ยนะคะ อยู่บ้านนะคะเฝ้าบ้านวันนี้เนาะ ก็ไม่ได้ไปช่วยพี่นัทนะคะ กับ ที่ออเดอร์จากพี่อ้อมเนาะนะคะ ฝนตก ไปไม่ได้ อ่ะเหยียบขึ้นมาพี่ว่าเพิ่น เหยียบขึ้นมาปะ อันนี้คือหมอนวดจำเป็นนะคะ FC
พอแล้ว
พอแล้วปะ
บ่มองเนี่ย หอดมองสะโพก
ตรงไหนทีเนี้ย เหยียบตรงสะโพกนี่ใช่ไหม นี่ปะ เดี๋ยวเราไปเหยียบตรงสะโพกนี่นะคะ
อืม
เหยียบแค่ตรงนี้ก็พอป่ะ
เออ
อ่ะ
เออ
เราหาว่า ฮะ
เมื่อกี้เห็นไหม
นี่ป่ะ
เออ
ถูกปะ เหยียบยังไงให้ถูกเส้นฮะนี่ป่ะ
นั่นแหละ
ค่ะนะคะ ก็เลย ก็บ่เป็นเนาะนะคะ ก็พอกำกาพอไปได้นะคะ พอซอยเพิ่นได้อยู่ โอ้ยยังไม่นอน วันนี้วันหยุดนะคะ พอดีได้อยู่กับน้องมุกตาเลย มุกตา ตา ก่อน ไง ติดขวด
อืม
เอ้ยทำไมถึงติด ขวด ตะ ตะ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  เอาอะไรลูกเอาอะไร ฮะ เอาอะไรคะ หืม หนูมาเหยียบใช่อะไรนะเดี๋ยวมาเร็ว ออกมา ทำไมตาเหยียบใช่ไหม ช่วยกันเหยียบดีเด้อ เหยียบร่วงเลยร่วง ตัวเล็กเนาะ เลยฮะ
จะไม่หมดเลย
อะไรนะคะ พูดใหม่สิ
อุ้ย
เดี๋ยว ช่วยกันนะคะ
อย่างนี้
มาเหยียบเลยน้องเหยียบเลย
อย่างนี้หน่อย
แม่นะ ถ้าแม่เหยียบตรงนี้เหรอ โอ้ยตกซะเนาะ ดีๆลูกดีๆ โอ้ คนน้อยเรา ตอนนี้เราก็จะมาคั้นส้ม
สาว
คั้นส้มดี
สมบัติเลย
ๆน้องก็เก็บสิของเล่นน้องอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวของเล่นเพื่อนนะ ทางนี้เหยียบเพื่อน
เหยียบ มองนี่แหละ
ระวังนะกัน
ตาเอ๋
这个เสีย อุ้ยอย่าพายอ่ะ
อุ้ย อุ้ย โอ้ยเจ็บซะหน่อยลูกเอ้ย น้องมุกตา อันนี้เลย เด็กดื้อ เด็กดื้อไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้เด็กดื้อ อย่าลูกอย่าดื้อเลยแม่อย่าพ่อมันไม่ได้อยู่นิ่ง
วิ่งอ่ะ
ทางนี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ไหมถือว่า ตาจับแม่จับแม่ เดี๋ยวล้ม เพื่อน
นี่จะไปจำมือหมดเลยมา
อะไรเนาะ
มันวิ่งมาก็ตก ตกแรงมากเลย
ใครฝนตกฝนตกแรงมากเลย
เก็บก่อน
กบกิโลใคร กระกระกระ
อะไรอ่ะ
ลิง อันนี้แครอท
แล้วปลาเป่าอะไรอ่ะ
กระเป๋า ก็จะเสร็จแล้วนะเหยียบตรงนี้ลงไปก็เสร็จพอดี
หนูเนียนไปหรือว่าตก
เหยียบหอดเลยซ้อม
อ๋อเหยียบไล่ขึ้นไปป่ะ ก่อนนะคะเราจะเหยียบไล่ลงก่อนเนาะนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของหกตา
เดี๋ยว
ไม่ทำหมดเลย คนหนู
ต้องไปเอาลูกไม่ทำคลิปอยู่ เวลาไม่ทำคลิปไม่อะไรไม่มีงอแง
เพื่อนโอ๊ย เจ็บฟัง
เราทำคลิปไลฟ์สดจากไปยัง อุมุลุกคุกคุย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ผ้าม่าน
อุ้ย
ลง
ฮะ อยู่นี่เหรอ
หนู
ได้อย่าเพิ่งจับแม่เด้อแม่ยืนเหยียบตรงนี้พ่อก่อนนานก่อน ตอนนี้เราก็ต้องจึ้งก่อนนะ จึ้งแล้วนะคะ
จริงเลย
จึ้งแล้วก็จึ้งจึ้งจึ้ง
อุ้ยอุ้ย
ตายา โอ้ย แม่จะล้มไหม
เออ
สอง
คนดื้อ นี่ปะ
อืม
นี่ปะ
เออ
ถือว่า ข้างนี้ปะ
เออ
ไดโนเสาร์ ตอนนี้อะไรโอ้แม่จะล้ม
หาร
แล้วนี่ก็เหยียบ
หาร
นวดตัวดีๆแล้วก็ทำคลิปไปด้วยเนาะนะคะภาพมันก็จะสั่นๆเบลอๆนะคะ
หาร หาร หารนะครับ
ครับ
อืม
เที่ยว
เอาลงอีกเอา
โอเค
ลงไป
เนี่ย
เออ
มา
เออ
เสร็จแล้ว
ยังลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วอ่ะ
นะจ๊ะก่อน
มา
อยากพ่อ
ฮะ
เสร็จแล้ว
เป็นไงบ้างคะดีๆโอเคไหมคะ
อยากขอนะ
โอเคปะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้ปะ
แช่ไว้เออจะ
ไม่จ้า
มองก็กี่แช่ไว้
เนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ก่อนนะ
บอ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 
โอเคนะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ
ไม่ได้แล้ว
วันหยุดเนาะวันไม่ได้ไปไหนนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ กิจกรรมครอบครัวดีๆก็กิจกรรม นวดนะคะ
หาร
คลายเส้นเนาะนะคะขอบคุณนะคะ
หาร หาร
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
หาร
ฝากชมโฆษณาให้น้องมุกตาด้วยค่ะ
หาร หาร
ขอบพระคุณค่ะอะไรคะลูกไหนหันมาสิ1 2 3
หาร
แชะ